สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษยรัตน์หมอกมัว นักวิชาการเกษตรชำนาญการศูนย์วิจัยข้าวปัตตานี วันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำในการทำนาในพื้นที่โครงการโคกหนองนานะคะ โดยทั่วไปแล้วการทำนาของจังหวัดปัตตานี เกษตรกรจะเริ่มต้นฤดูปลูกประมาณปลายเดือนสิงหาคม แล้วก็จะเก็บเกี่ยวประมาณ กลางเดือน มีนาคมจนถึงเดือนเมษายน โดยเริ่มแรกก็จะเป็นการเตรียมพื้นที่นา โดยเราจะมีการเตรียมพื้นที่นา ให้มีความราบเรียบ นะคะ และมีการและไถ เพื่อเตรียมดิน โดยการไถครั้งแรกจะเป็นการไถดาบเพื่อกำจัดวัชพืช แล้วก็เป็นการพลิกดินล่างขึ้นมาสัมผัสกับอากาศ เป็นการตากแดดและฆ่าเชื้อโรคและแมลงที่อยู่ในดิน อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการ เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน โดยจะเป็นการไถเพื่อที่จะให้เศษฟางหรือวัชพืชได้มีการ ย่อยอยู่ในดินนั้นเป็นปุ๋ยให้กับข้าวของเราที่จะปลูกใน ขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะเป็นการไถครั้งที่2เรียกว่าการไถแปร เป็นการไถเพื่อย่อยดินแล้วก็ปรับดินให้มีความสม่ำเสมอ เป็นการเตรียมดินเพื่อที่จะให้เหมาะกับการ ปักดำ ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรในบ้านเราจะปลูกโดยวิธีการปักดำ โดยข้อดีของการปักดำก็จะง่ายต่อการเข้าไปกำจัดวัชพืช ง่ายต่อการเข้าไปดูแลรักษาต้นข้าวนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นการเตรียมพันธุ์ข้าว โดยเราจะเลือกพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ โดยในจังหวัดปัตตานีค่ะเกษตรกรส่วนใหญ่จะนิยมปลูกข้าว พันธุ์เล็บนกปัตตานี ข้าวช่อลุง ข้าวพันธุ์มะจานู ข้าวซีบูบาตังห้าและพันธุ์พื้นเมืองอื่นๆ โดยที่เราจะเอาเมล็ดพันธุ์ข้าว มาแช่ ไว้ประมาณ 1-2 วัน แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ 1-2 วัน เพื่อให้เกิดตุ่มราก แล้วเอา ขึ้นมาหุ้มกับกระสอบป่าน ไว้อีก1คืนเพื่อให้ตุ่มรากงอก หลังจากนั้นเราเอา เมล็ดพันธุ์ข้าวไปหว่านเพื่อที่จะตกกล้า เป็นต้นกล้าข้าวก่อนถอนมาปักดำซึ่งระยะเวลาจากการตกกล้า จนข้าวโตที่สามารถจะนำมาปักดำได้ก็อยู่ที่ประมาณ 25-30 วัน ก็จะเป็นอายุที่เหมาะสม ที่จะนำต้นกล้ามาปักดำ นะคะ โดยจะปักดำหลุมละ 2 ถึง 3 ต้นต่อจักร แล้วก็ระยะห่างก็ประมาณ 25 คูณ 25 เซนติเมตรหรือว่าตาม ระยะห่างที่เหมาะสมนะคะ การดูแลรักษา ถ้าเป็นเรื่องการจัดการน้ำก็ ไม่ควรปล่อย ให้ น้ำแห้งในช่วงที่ข้าวตั้งท้องและออกดอกนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ ข้าวลีบนะคะ แล้วก็มีการกำจัดวัชพืช ส่วนการใส่ปุ๋ยถ้าไม่ต้องการ ใช้สารเคมีก็จะ สามารถใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือว่าน้ำหมักชีวภาพที่ น้ำหมักชีวภาพเอามาใส่ในแปลงนาได้โดยระยะที่ ใส่เพื่อเพิ่มผลผลิตก็คือระยะที่ก่อนข้าวตั้งท้องก็จะมีการใส่ธาตุอาหารพวกนี้ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกเพื่อ ให้สร้างเมล็ดข้าวนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะขาดน้ำไม่ได้ ต่อมาจะเป็นการจัดการโรคและแมลง เน้นการป้องกันมากกว่าการใช้สารเคมีนะคะโดย อาจจะมีการก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการปลูกพืชหมุนเวียนก่อนมาทำนาก็จะเป็นการตัดวงจรวัชพืชและแมลงการตัดวงจรแมลงในพื้นที่นะคะ หากจำเป็นอาจจะแนะนำให้ใช้ สารชีวพันธุ์จากธรรมชาติหรือว่าใช้น้ำส้มควันไม้หรือน้ำหมักสะเดาในการไล่แมลงนะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องการเก็บเกี่ยว หลังสังเกตจาก ระยะที่ข้าวออกดอกแล้วประมาณ 50% ของพื้นที่นะคะนับไปประมาณ 28-30 วันประมาณ 1 เดือน ข้าวก็จะเป็นระยะที่เหมาะสมต่อการเก็บเกี่ยวข้าว โดย ก่อนเก็บเกี่ยวสัก 1 อาทิตย์ก็ระบายน้ำออกจากพื้นที่นาเพื่อที่ให้ข้าวมีการสุกสม่ำเสมอ เก็บเกี่ยวโดยใช้ แกละเพื่อเป็นการคัดเพื่อเป็นการเก็บ รวงที่มีความสมบูรณ์เพื่อที่ใช้เป็นพันธุ์ในฤดูกาลถัดไป นะคะแล้วก็ อาจจะถ้ามี พื้นที่น้ำไม่เยอะก็เก็บเกี่ยวโดยใช้แกละก็จะสะดวกสุดนะคะ การทำนาในพื้นที่โคกหนองนาจะ ช่วยลดต้นทุนในการซื้อหา อาหารเพราะว่าข้าวก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญต่อการ ใช้ชีวิตของเรานะคะโดยเราสามารถผลิตข้าวได้เองในพื้นที่สามารถเป็นการถ้าเกิดผลผลิตมีมากเพียงพอ อาจจะนำผลผลิตตรงนั้นไปขายเพื่อเพิ่มมูลค่าเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ นอกจากนี้แล้วจะเป็นการลดความเสี่ยง ในช่วงวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ดีหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ข้าวตรงนี้ที่เราปลูกก็จะเอามาใช้ บริโภคในครัวเรือน ลดค่าใช้จ่าย นอกจากนี้แล้วการทำนา ในพื้นที่โคกหนองนาก็จะเป็นการ ฟื้นฟูดิน แล้วก็น้ำให้มีความสมดุล เป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามแล้ง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ ป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝน และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ